เชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่าใกล้เปิดเทอมนี้คุณครูน่าจะอยากหากิจกรรมสนุกๆไปใช้กับนักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะระดับชั้นไหนก็ตามสอนวิชาใดก็ตาม บอกเลยว่า ChatGPT ช่วยคิดกิจกรรมสนุกๆได้มากมายเลยนะครับ อยากได้กิจกรรมสนุกๆอะไรแค่บอก ChatGPT ใช้เวลาไม่ถึง 2 นาที ก็ได้ไอเดียเพียบเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย เข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะไปเรียนรู้วิธีการหาไอเดียการสอนสนุกๆต้อนรับการเปิดเทอมที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ไม่ว่าคุณครูจะสอนวิชาใดสอนระดับชั้นไหนเนื้อหาใดก็ตามนะครับ สามารถดูคลิปนี้แล้วนำไปปรับใช้ในรายวิชา ในเนื้อหาในการเรียนการสอนของตัวเองได้ Teachdent Share มั่นใจอย่างนั้นนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปหาไอเดียดีๆ ไอเดียเจ๋งๆ ไอเดียสนุกสนานต้อนรับเปิดเทอมกันครับก่อนอื่นแนะนำเลยนะครับว่าเราควรจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับ ChatGPT ก่อน เพื่อให้ ChatGPT เนี่ยนำเสนอข้อมูลที่ตรงกับเรามากที่สุดนะครับ ในที่นี้ผมก็จะพิมพ์นะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีดีดีนะครับ สวัสดีนะครับ ฉันเป็นครูสอนในระดับประถมศึกษานะครับถ้าอยากละเอียดก็บอกไปเลยว่าสอนชั้นไหนนะครับ สอนวิชาอะไรนะครับ ในที่นี้ผมจะแค่บอกว่าสอนระดับประถมศึกษาก่อนนะครับ โอเค แล้วผมกด Enter นะ ลองดูว่า ChatGPT จะตอบมายังไงนะครับ สวัสดีครับ มีความยินดีนะครับ ที่จะนำเสนอแล้วก็ช่วยคิดไอเดียการสอนสำหรับน้องๆระดับประถมศึกษานะครับ มีอะไรให้ช่วยเหลือครับคุณครูนะครับ ฉันนะครับ ใกล้ เปิดเทอมแล้วนะครับโอเค เราจะมีการพูดคุยทักทายก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็จะแนะนำเลยนะครับ ถ้าเรายังไม่อยากให้แนะนำเนี่ย เราสามารถกด stop ได้นะครับ แต่ฉันยังไม่มีกิจกรรมสนุกสนุกต้อนรับเปิดเทอมเลยช่วยแนะนำหน่อย นักเรียนหยุดเรียนไปนานนะครับลองดูนะครับ ไม่เป็นไรครับนี่คือกิจกรรมสนุกนะครับนี่เลยก็แนะนำมาในลักษณะแบบนี้นะครับเกมซ่อนหาการสร้างภาพประกอบเรื่องราวเกมหมากรุกข้อมูลการสร้างแผนที่ความรู้การสร้างสมุดโน้ตสุดเจ๋งนะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมในข้อไหนๆนะครับเราก็สามารถสั่งงาน ChatGPT ได้เลยนะครับฉันขอคำ อธิบายและ วิธีการ สร้างการเล่นในข้อ 1นะครับโอเคนะครับ นี่เลยนะครับก็จะนำเสนอข้อมูลมาในลักษณะแบบนี้นะครับข้อที่ 1 ก็คือเกมหาคำซ่อนนะครับ ก็จะบอกวิธีการสร้างแล้วก็คำแนะนำเพิ่มเติมมาในลักษณะแบบนี้เลย ง่ายไหมล่ะครับทีนี้เราลองไปดูนะครับว่าเกมประเภท Ice Breaking นะครับหรือว่าเกมที่ ละลายพฤติกรรมนะครับเกมเชื่อมความสัมพันธ์สำหรับเด็กๆประถมหรือว่ามัธยมเนี่ยมีอะไรบ้างลองไปดูครับ แน่นอนครับในช่วงใกล้เปิดเทอมเนี่ยนะครับอย่างที่เคยคุยกันไปในหลายๆคลิปเลยว่านักเรียนเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะติดต่อกันผ่านเกมนะครับผ่าน Discord ผ่าน Line ผ่าน Facebook บ้างแต่เชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะติดต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นเกมเชื่อมความสัมพันธ์เกมละลายพฤติกรรมนะครับเกม Ice Breaking Ice Breaker ต่างๆเนี่ยเชื่อว่ายังคงมีความสำคัญแล้วก็จำเป็นกับทุกๆห้องเรียนนะครับทีนี้ผมจะลองพิมพ์นะครับว่านอกจากเกมนะครับ Human Bingo นะครับหรือ Bingo มนุษย์เนี่ยนะครับอยากให้ทุกท่านได้ไปลองนะครับมีเกม Ice Breaking Ice Breaker Activity อะไร ผมจะลองพิมพ์นะครับอีกบ้าง ที่สนุกสนุก สำหรับ เด็กประถม แนะนำหน่อยครับโอเคนะครับผมก็จะพิมพ์ในลักษณะแบบนี้ นอกจากเกม Human Bingo ยังมีเกม Ice Breaker Activity อื่นๆนะครับก็แนะนำตามนี้เลยนะครับก็จะแนะนำออกมาเป็นข้อๆแบบนี้เราก็สามารถที่จะอ่านดูได้นะครับแล้วก็ลองดูว่าอันไหนที่น่าสนใจนะครับเราก็ให้ ChatGPT เนี่ยนะครับขยายความวิธีการสร้างวิธีการเล่นวิธีการทำให้เรานะครับทีนี้ผมจะลองพิมพ์เพิ่มเติมดูนะครับว่ากิจกรรมละลายพฤติกรรมอะไรบ้างนะครับหรือว่า Ice Breaking อะไรบ้างที่ใช้เทคโนโลยีหรือใช้ โทรศัพท์มือถือ iPad Tablet มาร่วมด้วยมาประกอบด้วยเพื่อความสนุกสนานมากขึ้นนะครับ ทีนี้ผมก็ลองพิมพ์ prompt ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเป็นกิจกรรมหรือเกมที่ใช้เทคโนโลยีมีอะไรบ้างแนะนำหน่อยนะครับ ผมก็จะทำการกด Enter นะครับ แนวคิดในการนำเทคโนโลยีมาใช้นะครับ ก็จะมีในลักษณะแบบนี้ อันไหนที่มันดูยากดูซับซ้อนเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องสนใจนะครับ หรือว่าเราอาจจะพิมพ์ prompt ซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้อันนี้ก็จะหนักไปทาง coding แล้วก็ที่จะใช้คอมพิวเตอร์จ๋าไปนะครับ ผมก็จะเอาใหม่นะครับ กิจกรรมละลายพฤติกรรม ที่ใช้ เทคโนโลยี สนุกสนุก ขอแนะนำมา 5 กิจกรรม ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการอะไรนะครับ เราก็พิมพ์ prompt ไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ แต่ถ้าเกิดนะครับดูแล้วไม่ตรง ดูแล้วยุ่งยาก ดูแล้วซับซ้อนเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปใช้นะครับ กิจกรรมที่อาจจะไม่ต้องใช้เทคโนโลยีก็ได้นะครับ แล้วลองไปดูซิว่ากิจกรรมที่ได้สะท้อนว่าตอนช่วงปิดเทอมไปทำอะไรมาบ้างเนี่ย ลองดูนะครับว่ามีอะไรที่ ChatGPT แนะนำบ้างนะครับ ทีนี้ผมลองใช้นะครับ prompt ว่ากิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ฝึกตั้งเป้าหมายช่วงเปิดเทอมใหม่ง่ายๆสำหรับเด็กประถมนะครับ ผมก็จะลองดูว่า ChatGPT เนี่ยจะแนะนำอะไรบ้างนะครับ นี่เลยบันทึกเป้าหมายส่วนตัวนะครับ เกมเสี่ยงทายเป้าหมายนะครับ ถ้าเราต้องการอะไรเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมในแต่ละอันเนี่ยเราก็สามารถพิมพ์ prompt ได้ว่าลองนะครับ ขยายความในข้อ 4 เพิ่มเติมหน่อย ขยายความข้อ 4 โดย ละเอียดนะครับ โอเคนะครับ ลองดูนะ แนวคิดของเกมสร้างเส้นทางเป้าหมายนะครับ ก็จะมีคำอธิบายเพิ่มเติมมาแบบนี้ คุณครูก็อาจจะต้องไปอ่านทบทวนนะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะทำให้การเปิดเทอมนั้นเป็นการเปิดเทอมที่อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการหาไอเดียใหม่ๆนะครับ หรือว่าทำอะไรก็ตามนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมสนุกๆในช่วงเปิดเทอมเนี่ย ก็ลองใช้ prompt นะครับ ตามที่สนใจดู แล้วถ้าเกิดมี prompt ดีๆ มี prompt ที่น่าสนใจเนี่ย ก็สามารถที่จะแบ่งปันเพื่อเป็นประโยชน์ที่ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงดูคลิปนี้จบแล้วท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมในคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ก็ลองย้อนกลับไปชมนะครับ และอย่างที่บอกไปแล้วว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มาทำความคุ้นเคย มาลองใช้ มาลองเล่น ChatGPT นะครับ แล้วหลังจากนี้ไปก็จะมีคลิปวิดีโอที่ ChatGPT เนี่ยจะมาช่วยคุณครูเกี่ยวกับการเรียนการสอน การจัดการเรียนรู้ การทำงานเอกสารที่เคยอาจจะใช้เวลานาน ให้ใช้เวลาน้อยลง เดี๋ยวติดตามกันที่ episode ต่อไปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ตามกันต่อที่ episode หน้า คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ โอ้ สุดยอดครับ หากยังมีอะไรต้องการช่วยเหลืออย่างลังเลที่จะถามนะครับ ฉันพร้อมช่วยเสมอนะครับ ลองออกแบบกิจกรรม ต้อนรับเปิดเทอมที่สนุกสนานที่สุดสำหรับเด็กป.4 ถึง 6 โอ้ นี่นะครับ โอ้ อันนี้ออกมาให้เลยเหรอ มีชื่อกิจกรรม มีวัตถุประสงค์มาให้ด้วย แล้วก็มีวิธีการเล่น การเตรียมกิจกรรม การเล่น การสรุป โอ้ ค่อนข้างชัดเจนขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปลองอ่านแล้วก็ศึกษาดูแล้วนะครับ เพื่อเปิดเทอมใหม่นี้ จะได้มีอะไรสนุกสนุกไปใช้ในห้องเรียน ไปสร้างบรรยากาศดีๆ ลองดูนะครับ Teachdent Share เป็นกำลังใจให้ครับ